อาซัวเรครับ จะมีเกม3หรือเปล่าไม่แน่ใจครับรอดูกันไป แต่เขาตอบแบบมารยาทไง คืออีกฝั่งนึงไม่ค่อยมีมารยาทนะด่าเขาลับหลังตลอดอย่างเงี้ย
Now the battle begins.
อันนี้ต้องพิจารณากัน
Jax has been waiting all day for this.
เอ้ยขึ้น high ground ครับรู้เลยไม่มีวอร์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ย low ground ขึ้นมาแบบนี้แต่ก็ต้องเจ็บๆทนๆกันไป อยู่ที่ว่า support เนี่ยสลับ sentry มาเคลียร์หรือเปล่าครับ ping บอกแล้วทางด้านฝั่งVoid Spirit ครับ แต่น่าจะเก็บ sentry นี้ไว้บล็อกแคมป์นะ first blood ไปครับทางด้านบาสจัดการอินเซเนีย ผม
Is Dire going to let that middle tower fall?
ถอยครับ FY วิ่งตาเหลือกเลย สถิติเซียนเท่าไหร่ครับ ทายถูก 6 ผิด 12แล้วด้านมิเคบอกจัดการบาร์กไปฮะ
A prize.
มาครับแบรดซอเปิดย้ำต่อครับ33ยังไงดีถอยมาเคาะไปอีกหนึ่งดอกครับพี่ลูจัดการ33ฮะอาลู ส่วนนิชาจัดการ FY ไปฮะเมื่อกี้ อีเทอร์ดึงมาเฟชิปหลบแต่ยังโดนอยู่ฮะค้างนานครับเวฟเทเลอร์ไล่ครับตัดเกราะ อยู่ที่ลูนออกเป็น ยกทิ้งนะเวนนิ่งลิฟครับเข้าไปเก็บอาร์เคนลูนฮะสวยแล้วครับออลี่โดนขึง แอสโซเซฟได้อีกทีหนึ่งสติ๊กกี้บอมมาแปะไว้แล้วแบลซอฟลง3อีเทอร์ดึงมาปาดท่านอีเซเนียล่วงครับแต่ว่ายังไงต่อซิมีเกราะกันอยู่พาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนครับ FY เบี้ยวขวาแจ็คเกิลช็อตผูกคีปได้หมดแล้วตัวนี้ละลายไปครับ
We were meant to
อินเซเนียแล้วก็นิชา
felt it so.
ไล่ต่อที่บ็อกซี่สติ๊กกี้บอมมาพาวเวอร์ช็อตปิดคมๆครับ double kill ของ FY ครับ
2 for 1.
ว้าว ขึ้นมาเป็น6-3ครับใน6นาทีครับตอนนี้อาซัว เล
Dire's top tower has some.
แบลสซอฟครับผมลงต่อฮะ Healing Spree ไม่รอดครับผมทางด้านฝั่งเตอร์ทีครับเริ่มเดินเกมครับ Playmaker สุดหล่อ PFY ครับ รอรีบูมาครับ สเปียร์ผม นอครับทางด้านนี้ยังไงดี โอ้โหไทม์แลบย้อนได้ครับ
Dire just fortified.
สโมกอ้อมมา เฟซโบไปครับผม ทางด้านนี้โดนสวนนะครับจับยกมาแล้วดีมคอยครับเสียเหลี่ยมครับโอลิ power shot มาครับคันๆครับเพราะว่าติดเลนดรอป อิลาซิออฟมาจี้หลังนั้น FY
Radiant just fortified.
วินลันคูดาครับสเปียวมาใส่มิเคและอีเทอร์ลูบิกก๊อปปี้มาแบบนี้ร่วงมันกันหรือเปล่าบาร์ครับก็บุกถาดตีหน้าบาร์ไม่รอดครับผม5-7ครับ ด้านล่างนี้ก็พี่ลูครับยังไงครับ stun เปิดไว้ ฝั่งตัวของพี่ลูครับเรียบร้อยฮะ double kill ครับเมเค ดีมคอยครับผม เบรกลิงมาครับ ทางด้านนี้โดนลูดมาหายเลยครับ Battle Trance ครับ กะว่าเฮือกสุดท้ายไม่ทันครับโอ้ Sticky Bomb เกี่ยวเข้าหลังพอดีบ็อกซี่ก๊อปปี้มา เปิดมาแปะครับใส่นั่นบาร์กไปครับ อีเทอร์ดึงครับวันนี้ power shot ย้ำต่อ Shackle Shot ไปครับทางด้านตัวของฝั่งอีเซเนียเรียบร้อยครับ และนี่ครับจี้ก็มาออริโดน silence ก็ไปต่อไม่ได้ครับแม่ว่าจะมุดหน่อยฮะ dissimilate เหมือนไอเนี่ยเหมือนแจ็คแฟนฉันขายของให้มาริโออ่ะเออนั่นแหละประมาณอารมณ์เดียวกันเลย บอกของแท้พี่อะไรเงี้ย limited อะไรเงี้ยผมงงเลย แต่ก็ต้องซื้อไงช่วงตอนนั้นก็แบบเออไม่มีแบรนด์เนมอยากมีกับเขาบ้าง มาครับ โอ้โห my god แล้วเปิด Battle Trance นะ Battle สถานแต่ว่าสวอปช่วยครับแบบนี้ stun เป็นล้านดีมคอยยับต่อครับเราเบรกลิงครับลากเบรกลิงสายมันตึงครับเสีย Aegis ไปด้านหลังนี้ปักไปใครครับนีชา เวลเทเลอร์ใส่นั่นพี่ลูต่อยังไงดีครับเมเคครับ double kill ไปฮะ พี่ลูโดนครับ stun ครับพี่ลูพี่ลูไปอีกแล้วครับพี่ลู oh no เงินนำอยู่ 8K ครับทีม Liquid อีเทอร์ดึงมา นี่ดาบแบบ เหมือนเกมที่ฟอลคอนจัดการทางด้านฝั่งทีม BB เลยนะ คล้ายๆกันนะ ขึงมาต่อเฟดโบไปเรียบร้อยครับ ทางด้านตัวของฝั่ง เชียนหมิงครับแตกพ่ายฮะ เงินนำอยู่ตอนนี้ 9K ครับ ดีมคอยมาอีกแล้วดีมไม่คอยแล้วหลบ spear พิวๆครับนีชาครับ ยังไงดีเขย่ายา stun หน่อยซิเคาะหลังครับเปิดมา Battle สถานครับ แล้วก็เปิดมาป่าดแล้วใส่ตัวนี้ทีตัวนี้ทีล่วงครับผมบ็อกซี่บ็อกซี่ยืนยืนครับรับ damage โปรเดสวอลครับมาเก็บงานครับมิเค Shackle Shot มาแต่ไม่โดนครับฝั่งนี้พี่หลูครับโดนโมงแตกพ่ายไปอ้าว Time Lapse ไม่ได้บอกสวอปมาไม่ทันเหมือนครับอีเซเนียยังไงต่อแตก3และก็ทางด้านนีชายังอยู่ใน fight ครับผมเกี่ยวด้านออริไปได้ครับแล้วครับเซียนเตื่อยครับผมเซียนเตื่อยเจอมาซูเลครับ เข้ามาอย่างนี้ก๊อปปี้ spear ไปครับไขอย่างหนักใส่พี่บาร์กบาร์กไม่รอดบาร์กโจ ไปอีกแล้วครับพี่บาร์กเจอหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไฮกราวมาเจอพอดีด้วยพี่ลู โดน stun break ไว้ครับโดน silence โดน wave โดนกระชากออกจากลิงก์แม่ต่อ combo สวยงามครับ double stun triple stun นะ เรียบร้อยครับพี่ลูข้างไม่เป็นกลางเลยห้ามแซวอ้าว มาทางนักพากย์แล้วครับผม นี่ฮะแล้วก็เปิดมาครับแม่ทำแบบไม่ได้ครับทางด้านฝั่งมิเคก็บอกโอ้ stun ปาดสองอารีนาว่าวไปครับ พยายามจะพายุครับผมพัดเข้าแต่ไม่ได้ฮะ ถอยกลับครับผมแล้วกันอาซูเร อีเทอร์ดึงมาเน่งๆนะแล้วก็นี่ครับ proximity มาชุดใหญ่ครับเรียบร้อยไปก็ปีมาครับวันนี้ Elective Treasure ครับแล้วก็กริปเนียมาครับ ยังไงต่อซีเปิดเดอะสวอปไปครับใส่ครับที่เดเทคคี เทคคีวนอยู่นิดนึงเทคคีขยับ ขยับ ขยับได้ไหมแน่ไซเลนเกี่ยวไม่โดนอีเทอร์ขั้นกันไว้แต่โดนเรเดียนเผาตายครับเทคคี ก็ปีมาครับผมยังไงซีอีเทอร์ดึงแล้วก็เวฟไหมครับย้ำต่ออารีนาบัตเปิดโฟกัสไฟเออร์สวอปช่วยไปครับอีเซเนียแชคเกอร์ช็อตผูกมาไม่ติดครับ โทวอลเหลาเข้ามาแบบนี้ใส่นั่นฝั่งอีเซเนียอีเซเนียแตกพ่ายไปทางด้าน Liquid ครับผม regroup ออกก่อนฮะ เทคชี่ซื้อเกิดมาครับ น่าจะเป็นเรื่องความคุ้มค่าครับที่ Liquid ได้ไปแล้ว อีเทอร์ดึงครับ spear ออกมาต่อครับ กิฟเนี่ยล็อกไปโปรยเดอะสวอมครับทางด้านโอของฝั่งบาร์ครับเรียบร้อยครับและทางนั้นออรีแตกพ่ายครับ โอบครับผมตอนนี้โอบล้อมกลางวงล้อมแล้ว แต่มี proximity มาครับ เต็มไปหมดครับมีเฟชชิปและบิงหลบอ้าวอีเทอร์ครับ ยังไงต่อซิเขย่ายาครับแตกใส่หัวไปเรียบร้อยครับเทียนหมิง เอจิสไปครับผมนิชาและชิวากาเจอ3ตัวครับเลือกเลยฮะ4ตัวดีมคอยครับจี้ไปที่ด้านออริก่อน โชวลอตเก็บเขียวท่านปักปักกระโดดแบบพริ้วๆอารีนาบัตมาสเปียร์ไปโดนมิเคครับและทำอะไรต่อไม่ได้ครับ damage ไม่พอครับจากนั้นบาร์ก fight กันคนละจุด วาร์ปกลับครับออริฝั่งนี้พี่บาร์ก็บอกโดนเขย่ายาแตกพ่ายไปครับพี่หลูวิ่งยาวๆตรงนี้ ด้านหลังนี้ว่ายังไงสิ FY ครับผม FY ไม่รอดครับ double kill นั่นมิเคครับ บิงไล่ตามมาต่อยกับเทียนหมิงเทียนหมิงครับโดนครับ Unstable Concussion กระโดดถอยออกครับว่าหรือเปล่าเว้ย โดนเฟดโบไปแล้วก็เนี่ย33ครับเรเดียนเผาตาย mega kill 33และเก็บทางด้านทอร์เมนเตอร์ต่อเลยฮะ วอยสปีดมีอากานิมก็จริงครับแต่ BKB fight ยังยากครับโดนยกมาจากวันนี้ ปักไซเลนไปยอมเปิด BKB ครับแต่วาร์ป cooldown กลิมเมอร์หนีไม่มี detection วิ่งเลยครับ แต่นีชามีพลาสมาผมแล้วก็ดีมคอยเบรกลิงเวฟแบบคมๆไม่รอดฮะพี่ลู damage แรงจัดครับขวานเขียวนะ ทำให้ลดกันเวทไปถึง 20% เข้ามาจากนี้กิฟเนี่ยครับแบลซอฟเปิดไป ฟรอยเดอะสวอมย้ำต่อ นิชาจากการเชียร์หมิงครับผมแล้วก็ทำการตี tower ต่อครับทีม Liquid ฮะ
Radiant just fortified.
แยกย้ายพรุ่งนี้เจอกันอ้าว ผิดเพียงแผดพัง บิงมาไซเลนก็กรีฟเนี่ย BKB เปิดครับอีเทอร์ พยาวซาซันไปแช็คกันช็อตครับพาวเวอร์ช็อตไล่ต่อ33ถอยฮะ ด้านฝั่งนี้ยกมาครับอารีนาบาลาสปีครับซัดกันไปแซนเวนฟู เวนฟูว่ายังไงต่อซีครับทางด้านเวนฟูสวอปไปครับและเทียนหมิงลูดครับละลายอ้าวแบทเทิลทรานส์ผมเจอไซโคนเจอก๊อปปี้แบลซอมารีบร้อยครับพี่ลูฮะไล่ตามต่อดีมคอยล็อกไปที่ออริออริโดนยกแล้วก็หายไปอีกหนึ่งครับตามไปที่บาร์กบาร์กไม่รอจีจีคอไปเลยฮะ แตกพ่ายผมทีมอาซัวเรในเกมแรกครับเจอ Liquid เกมไวครับ32นาทีจบเกม
Dire's top tower is destroyed.
GG ผิดเพียงแผดผัง ไง นะครับผมก็ recap กันอีกนิดนึงครับ Liquid กับอาซัวเรครับเกมที่2ฮะ มาแล้วนะครับผม คือทางด้านฝั่ง เซียนเตื่อยให้อาซูเลชนะนะครับเกมนี้อีกครั้งครับแม้ว่าเขาจะเลือก Void Spirit มา last pick เจอกับปักก็ตามแต่นะ แต่เขาดูเลนอื่นครับนะฮะถือว่าดูเกมเป็นอยู่ดูเลนอื่นว่า ฮีโร่ดีขึ้น stun เยอะขึ้นนะ แล้วมาดูว่าพี่หลู่เนี่ยจะพยายามกดทางด้านฝั่งวิลเลนเจอร์ carry ครับได้หรือเปล่าครับ smoke มาครับ
At last, Jax, the final battle begins.
เบาตีลูนไปครับรัวๆนี่ครับแบ่งกันทีมละ2จุดฮะ โกรธมากโกรธจริง power shot มาครับเอาพี่บาร์กพี่บาร์กไปทำอะไรนั้นพี่บาร์ก โอ้โห
What's this? A fascinating substance.
โธ่พี่บาร์ก ตายแล้ว ไซเบตติดพ็อกไอ้นี่หรือเปล่า Off Effect Modify Shot ยาวยา stun ไปครับใส่ทางด้านโอของฝั่ง Shadow Demon เทียนหมิงครับค้ำแนวหน้าแบบยับยับเอ้ยอินเซเนียจากการ FY และมิเค Power Shot มาต่อละพี่บาร์กแตกครับผม 3-0 นะ โอ้บาร์กโจ มาแบบเจ็บๆครับผมเอาหน้าไปแนบครับ พยายามปาด skill 2ให้โดน creep ก็โดนคนนะเอ้า อีกแล้วครับผมอีเซเนียแล้วโดน warp มาแบบตึงๆครับแก๊งจากนั้นบ็อกซี่เรียบร้อยครับ power shot เน่งๆขึ้นเหมือนกันฮะ 5-0 ครับผม และหุบมา set up หน่อยฮะสเวนรอตีใส่เตอร์ทีเตอร์ทีปั๊มสู้มีทางด้านดอกบัว เขย่ายา stun เปิดไปเอาบ็อกซี่ลงมาอีกแล้วบ็อกซี่มาจากไหนนะ6-0นะครับ แม่แต่ก็แก้คืนกลับมาได้ครับ ทางด้านเทียนหมิง แล้วบ็อกซี่มาอีกแล้วครับแต่ไลออน stun ไวครับแต่เจอนั่นอินเซเนียเกี่ยวไว้ก่อน เข้าเคาะช่วยกันแบบนี้เรียบร้อยครับบาร์กฝั่งนี้สเปราเช็คมานิดนึง ดีมคอยล็อกไปครับยอมเบรกลิงก์และไซเลนมาเก็บลูรีเจเนเรชั่นไปครับนีชา แล้วโดดหลบทางด้านฝั่งนี่ไงอีเทเลยแล้วกระสุนลอยมา miss ครับผม
I scan from Radiant.
เกือบครับเกือบฮะ Wave of Terror เช็คมาแล้วโดดมาเก็บทางด้านบอลตี้รุนโอ้บ็อกซี่เดือดจัดครับบ็อกซี่ล่างทองหรือเปล่า โดดมาซันเมจิมิสไซใส่ครับที่ด้านฝั่งเทียนหมิงเทียนหมิงโดนสเปลาแล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บไอ้นิก1 kill ครับทางด้านนีชาครับ ออรีครับผมมาแก๊งเหมือนกันครับแต่ว่าจะได้ฆ่าหรือเปล่า Shackle Shot ครับแล้วก็ stun เออร์สปไลไปสเปลาเบียดมาที่ด้านบาร์ก พุ่งไปหาบ็อกซี่เบา stun ครับแล้วโอ้โหมีทางด้านเลนดอปยังทนไหวไหมส่วนนั้น FY ล่วงฮะ stun เบรกไว้ลงที่วอยสปีดวอยสปีดโดน power shot แล้วก็ดีมคอยมาเรียบร้อยออริ11 7 นาที10-1 Oh my god ไปบุกรัวๆ
To Radiant bombs.
แบบคิดว่า stun ของไลออนกับเซนทอร์นี่มันเจาะวิลเลนเจอร์เข้าครับเจอเวนฟูเวฟรถเกาะไปแล้วก็ stun ส่วนทางด้านฝั่งไอ้วิลเลเจอร์มันเนี่ยยิง power shot แรงจัดไง
Radiant's top tower is under attack.
ที่ก็แตกรัวๆครับแถมยังโดนโพส4 warp เข้าอีกด้วยนะนั่นคือเนเจอร์โปรเพตครับ เข้ามาขโมย stack นิดนึง stun เปิดไปที่เตอร์ที เฮกเปิดมากอสเตนบลัดแกเนตย้ำต่อแล้วจะบอกนะว่าโดนอ้าวล็อกแบบนี้ผม FY แตกพ่ายเข้า timing Liquid เดือดจัดแล้วก็เขย่ายา stun เปิดไปฝั่งทางด้านนี้คนไม่เอาไม่สนครับพุ่งเข้าหาคลีผมเอาตังค์ไปก่อนออลีออลีโดน power shot ครับแตกพ่ายไปหนึ่งทางด้านฝั่งสเวนเรียบร้อยใครครับรัวกันไปแตก4ครับอาซัวเร มาบุกเอาทางด้านฝั่งนี่ฮะ คีฟครับผมเยอะแยะไปหน่อย14-2ครับเงินไป 3K ฮะ พยายามเดินไล่หาเมื่อกี้ทางด้านบาร์ก Wave of Terror มาครับ swap ไม่ถึงครับผมทางด้านฝั่งอิสเนีย ตรงนี้วอชเชอร์ครับ โอ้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 ไปจ่อสามเดียวฮะเอาเยอะเอาเยอะโดน stun 2มาฮุบสตอมเหยียบ2เอาเยอะโดนปาดหายครับ double kill นั่นพี่ลูฮะเอาแล้วฮะ บาดแผลเล็กๆได้ถูกเปิดมาครับ
Dire's top tower has some radiant-shaped problems.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย smoke นี้ smoke นี้ smoke นี้ smoker คาป้อมเลยครับผมปาดคมๆครับ ฆ่าให้เร็วถอยให้ไวครับเจอสเวนกระแทกครับพุ่งทะยานโลดไป ฝั่งด้านวอยสเวนนี่ปาดทิ้งแล้ว2ทีครับ ดีมคอยครับผมวันนี้ เปิดมาสแตมพีครับพยายามจึงช่วยไว้สเวนพุ่งเข้ามาครับทะยานโลดไปแล้วโดน silence แบบหนักๆครับมีเคยังไงต่อสวอลช่วยครับอินเซเนียด้านไลออนนะครับทั้งดูดทั้งเติมในดอกเดียวกันดูดกระจุยครับผม33ครับเก็บ Arcane Rune ไปก่อนสเวนพุ่งทะยานมาต่อ stun เบรกไว้ใส่ด้านฝั่งมิเคแล้วสเวนก็สเตนมาตามเข้ามา33เขย่ายาใส่หน้าโนของฝั่งนี้ครับ ตัวชาโดดิมอนไปดับเบิลเอทแล้วก็ stun ครับ stomp อีกทีนึงเฮกมาครับสเวนพุ่งมาอีกแล้วครับพี่ลูโบมา critical ครับผมแตกพ่ายครับ33เงินร่วงมาเหลืออยู่ 3K ครับทีม Liquid อาโซเลเสียแค่เพียงชาโดดิมอนฮะ โดนเฮกครับผมโดน stun ฟิงเกอร์ฉีดไปครับรีเซนันพอลไซเลนเรียบร้อยครับนีชา เอจีสไปครับ มาเลย พุชเชนบนไปครับทางด้านโออาซัวเลย ทางด้านฝั่งนีชาผมฮุดซ้อมไปดับเบิลครับอีเทอร์ดึงสแตมพีสบอตอ ราโนเจอร์ดับเบิลไปครับฟิงเกอร์เดชีดครับไม่สนใจครับจะเลือดน้อยมิดหลอดครับซัดก่อนนะเดี๋ยวโดดหนี ด้านบนบทมาแล้วแอสโซเซฟไป ฝั่งนี้ก็โดนจี้บอกก็สเตนโบกมิเคตายครับส่วนบนนี้แอสโซเซฟปาดเทิร์นบ็อกซี่บ็อกซี่ไม่รอดครับ
Double kill!
แต่ทางด้านพิลูเนี่ยจัดการมิเคและอีเซเนียไปเป็น double kill ครับเงินเวียงมาทางด้านฝั่งอาโซเลครับ 3K ครับผม โอกาสชนะขึ้นเป็น 80% ครับ วาร์ปลงมา2ตัวนีชา เอจีจะหมดแล้วหรือเปล่าอีก1 นาที ชิวกาดีเทกันมาฮุดซ้อมเหยียบเซนมิเคไปครับแต่ว่ากันต่อเอา ไปหุบทางด้านสเวนสเวนเตรียมสวนนะแบบเมื่อกี้ครับ โอ้โหเสียจังหวะหรือเปล่า ดีมคอยล็อกไปใส่บาร์กเรียบร้อยครับอีเทอร์แรมนั้นดึงมาที่ด้านฝั่งอิซินีซิเนแตกผ้าครับแต่ตอนนี้ลูดมาเซนพี่ลูสตันไปก่อนตายไม่ไหวครับขี้แตกแต่ปิดไม่ลงฮะ ด่านนี้ถอยยาวๆเปล่าบอดี้บล็อกไหมบ็อกซี่ครับโอเกอร์ซิลโทเทมดักหุบตัวเองอีกครั้งครับเชียนหมิงเสกวินมาเชียนหมิงจะวาร์ปกลับไม่ได้ไล่ต่อที่ FY โดนเซเลนโดนมาครับเข้าตี ครับผมโยกหลบสตันครับตัวดีทีแล้วต่อยหน้าไป double kill ของด้านนีชาครับ
May you ride.
คนถือเอจิสรอดเสมอ แตก4อีสปอร์ตครับส่วนด้านฝั่ง Liquid เสีย1ซื้อเกิด1ฮะนั่นคือเวนฟูลส ปีดครับอินเซเนีย
Radiant are scanning for enemies.
พลาดไม่ได้แล้ว
Bounty!
มีเคครับเก็บ bounty rune ไปแล้วก็ลูดครับเปิด BKB หายแล้วครับ FY แล้วก็ใส่ต่อที่ด้านฝั่งเทียนหมิงครับดีมคอยล็อกมาเน้นๆแช็คเกอร์ช็อตมาแตกไปอีกหนึ่งครับทางด้านตัวของฝั่งออริ
I don't have time for this.
แตกแล้วแตกอีกแตกต่อครับใสๆพี่ลู เยายาครับชีวกาศไปสตันพี่ลูติดลิงเคนครับ
Tower is under attack.
เคลือบครับผม ดึงกันต่อฮูซ้อมหรือเปล่า วินลันครับเปิดเกลฟอนมาแซมพีดครับผมพุ่งไป ปักครับผมทางด้านฝั่งเตอร์ทีรับแทนครับเพราะว่าปักนี่อาจจะบางกว่าฮะ เอาเรื่องครับ คิมิคอลเรทกำลังจะหมดนะ 33
Thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
รอคิมิคอลเรทก่อนนะ เยายาไม่รอดชีวกาศเปิดมาก็สเตนไปเลยครับแช็คก็ช็อตผูกมาโอ้สเวนไปยืนไลน์อัพครับผม ยังไงซีหุบช่วยกันนะเซนทอร์ไปก่อนเซนทอร์หุบซ้อมเหยียบเปิดไปแล้วตอนนี้ BKB เปิดแล้วไถครับฉะนั้นบาร์กแตกพ่ายครับเกลฟอร์สเปิดต่อโบกใส่สวอปช่วยสวยกับอินเซเนียพุ่งก็มาตีครับขี้แตกครับผมแต่ว่าไม่ไหวครับแบบนี้โดนช็อตล็อกขาไปจากด้านฝั่งเนี่ยครับเนเจอร์โปรเพตตายครับพี่หลูเจียนหมิงก็ตายครับด้านฝั่งออรีพยายามจะหนีภารกิจหลบหนีเวฟเทเลอร์ไปเจอสเปลเปิดมา โดนไซเลนเรียบร้อยกับสเปลล็อกขาครับเวล20นะฮะ สเปารีช
Dire's top tower.
รีชทีมไวครับอาซัวเร
Dire's top
โอ้ my god เออ warp อย่างนี้เหรอ warp หน้าบ้านครับมิเคจัดแล้วนะ มี BKB เด้งมาพอดีครับ เอาแล้วโดนชักกันสอดสองแบบนี้ครับ Web of Terror ฟิงเกอร์ใส่มิเคครับ ชิวๆครับ ยิงใส่ใน FY FY แตกพ่ายแล้วบาร์กกับเทียนหมิงครับ ไม่น่าจะรอดลิสเนอร์พอตัดเข้ามา BKB กดสวนแล้วครับจังหวะนี้ ทางด้านออรีครับผมต้องทำการถอยออกไปก่อนครับกด wind walk ครับ wind walk หนีหนียาว
Dire's bottom tower, Jax.
ๆมิเคครับผมก็ถอยมาเหมือนกันครับทำ creep ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตีป้อม tier 2เอา mega creep ครับ ไปยืน line up กันมาโดน Shackle Shot ซื้อเกิดมาชาโดดีมอนแล้วเฮกเปิดมาย้ำต่อ หุบช่วยกันไว้ครับแอสโซเซปปาดปาด 3 ยังไงสิเขย่ายาจะแยกล่างหลบ stun ไม่ได้บอกก็สเตนเข้ามานี้พุ่งครับสตอมแฮมเมอร์ชีวการก็บอกเอาสเปลาล็อกไว้นี้พี่หลูครับเหงาเลยฮะ ยังไงดีสิโดนช็อตล็อกขาต่อโดนใครโดนใครไม่ได้ตีใครเลยครับแตกพ่าย GG คอครับ ก็เป็นด้านฝั่งทีม Liquid ครับได้ไปต่อในรอบชิงสายล่างวันพรุ่งนี้ครับ ส่วนอาโซเรเป็นที่ 4 ของทัวร์นาเมนต์ BB Dacha Dubai 2024 ทีม Liquid 2-0 clean clean ครับ Victory กด Void Spirit ใส่หน้าปักเลยนะ เดือดโพดโอ้ยกดไป 14 kill ฮะทางด้านฝั่ง w ิ n เลนเจอร์ครับผม เกมนี้เลนของนั่นเซนทอร์นี่แตกพ่ายยับยับนะ ไม่ได้ขยับไม่ได้ทำอะไรครับ โดนไป 0-4 เนี่ย ตาลอยครับ มีโอกาสพลิกสถานการณ์กลับมาบ้างตอนที่ฝั่ง Liquid เนี่ยบุกขึ้นไปสามเหลี่ยมนะ ได้double kill มาในช่วงแบบเล็ก ๆ น้อยๆเท่านั้น นอกนั้นก็ผ่อนเกมฟาร์มซึ่ง Liquid ก็น่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเกมนำอยู่แล้วในช่วงแรกแล้วก็นะครับได้ฟาร์มต่ออะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเงินของอ s โซเลจะตีกลับเข้ามาเกือบเท่านะ แต่ก็นั่นแหละครับ ในเรื่องของ team fight ก็ยังเล่นยากอยู่ดีฮะรายละเอียดของเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นขึงของนั่นปังเนี่ย Void Spirit แพ้ทางกันแล้ว แล้วก็เซนทอร์เนี้ยเข้ามาได้จังหวะเดียวก็ไม่ไหวครับ เจอวินเลนเจอร์ที่ของเยอะเกินนะ ลูดแป๊บเดียวหายครับอาเคมิดอีกนะ เดินเปิดชีวกาศแล้วก็ออกเตอรินคอเขย่ายา stun วาง Acid Spray ชนแบบหนักๆนะแต่ที่ support the best เล่นดีมากฮะทั้งเวนฟูทั้งเนเจอร์เพจเกมนี้ คือเขา warp แบบลงแบบใส่เลนล่างรัวๆทำให้เลนล่างแตกนะ แล้วก็ได้ช็อตล็อกขาจากราดออฟเนเจอร์ครับ จังหวะแบบสเวนลิงเคนโดนดิสเนี่ย โดนล็อกขาทำอะไรไม่ได้ โดนสเปลนี่สเวนก็เซ็งอีกฮะ แล้วก็โดนไคด้วย เพราะว่าสเวนถ้า stun ไปแล้วก็cooldown นานใช่ไหม แล้วไหนจะ harpoon มันก็ไม่ได้ไกลมากอะก็เลยออกมาจากสเปลไม่ได้ในช่วงท้ายเกมนะส่วนไลออนกับทางด้านชาโดว์ดีมอนแอบเล่นยากๆนิดนึงเนาะ โดนปักเข้าเปิดตลอดฮะชาโดว์ดีมอนอีก จังหวะหุบก็อาจจะแย่นิดนึงครับ เป็น panic นะที่จะ save ผม แต่ถึงถ้าไม่ save ก็เล่นยากอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะฝั่งตรงข้ามเงินเขาเยอะเกินนะ GG กันไป